โอเคตอนนี้นะครับเราก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันเรียบร้อยแล้วน้องภูมิกำลังจะลงไปเล่นสวนน้ำตรงนู้นเลยนะครับไปเร็วลุยเลยไปเล่นน้ำกัน ถึงแล้วโอ้โห นู่นนะครับมีน้องสระว่ายน้ำแล้วก็มีสวนน้ำอยู่ทางนี้นะครับ น้องภูมิจะเล่นอะไรก่อน
ต่อ
เล่นอะไรนะ
เล่นนี้ก่อน
ล่องห่วงยาง
3 คน
3 คนนะไปพร้อมกันนะ อ๋อ เดี๋ยวพ่อขึ้นก่อนนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แม่แล้วอยู่
หาภูมินั่งตรงนี้ตรงกลาง โอเค คนสุดท้ายแม่หญิง โอเค ระวังเอามีน้ำตกด้วยเหรอ ไอ้ภูมิระวังให้ดี ภูมิระวังมันเปียกอยู่แล้ว เฮ้ย โอ้เข้ามาแล้วโอ้ยลอดอุโมงค์ครับ ตอนนี้เราลอดอุโมงค์มาแล้ว
มีอีกน้ำตกเมื่อกี้มีอีกอ่ะจะโดนอีกแล้วนะน้ำตกอยู่ข้างหน้า
ฮะ อ๋อ ระวังนะครับโอ้ยเขาตามเรามาแล้ว ลูกทำอะไรเนี่ย ลูกทำอะไรอ่ะ เอาแล้วเย้ ตามมาถึงแล้วไปเปล่าไปไหม อีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง โอเค ไป ว้าว ตอนนี้แม่หญิงกับน้องภูมินะครับจะฝ่าด่านวงล้อนี่ไปให้ได้นะ ไป ไป เอ้ย เอ้ย โอ้ย พ่อไป โอ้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  โอ้น้ำมันเย็นอ่ะ โอ้ย เฮ้ยอันนี้ปืนเลยภูมิปืนยิงกันได้นี่หว่าเอาแม่หญิงกับน้องภูมิยิงกันเลย เอาไปใส่แม่หญิงให้ได้เร็ว นี่นะครับ โอ้โห มาตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงสไลเดอร์แล้วเดี๋ยวเราจะส่งแม่หญิงนะครับไปสไลเดอร์นะครับ เอาหญิงมาแล้ว เอาภูมิคอยดูมาเลย1 2 3โอ้ยโอ้โห พี่ภูมิจะไปไหนครับ อ๋อมันมีของผู้ใหญ่เนาะอันนู้นเนาะแล้วก็น้องภูมิบอกว่ามีของเด็กอีกไปเราไปดูของเด็กกัน มาเลย โอ้ โห ไอ้ดูแม่หญิงลงมา โอ้ อันนี้พอเล่นได้ไหม
ตามเสือได้แต่ผู้อยากให้แม่เป็นต้นไม้สีแดง
เอาแม่ไปสีแดงไปผมอยากให้แม่ไปสีแดงทำอะไรหนาว หนาวหนาว โอ้ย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 โอ้โห
ดูเต่าว่ายน้ำ
ฮะ
เต่าว่ายน้ำ
เต่า โอ้ สไลด์ลงมาเลย ภูมิดูแม่ลงมานะ มายัง แม่หญิงมาหรือยัง โอ้โห โอ้โห แรงเหรอ เดี๋ยวพ่อไปบ้าง
มันต้องนอนนะ
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่โรงแรม The River by กะตะธานีนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับนี่ก็เป็นสวนน้ำเด็กนะครับนี่เลยมุมนู้นเป็นของเด็กโตนะครับที่ไปเล่นกันมาก่อนแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นของเด็กเล็กนะครับนี่นะฮะตัวโรงแรมก็จะติดกับแม่น้ำเลยนะครับนี่เลยแล้วก็ดูนะฮะด้านนู้นก็จะมีสวนน้ำของเด็กโตนิดนึงแล้วก็นี่สวนน้ำเด็กเล็กนะฮะแล้วก็มีสระว่ายน้ำใหญ่มากจุคนได้เยอะมากแล้วก็ห้องพักก็เยอะนะครับ โอเค